นี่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 ผมเห็นพี่มาแล้วพี่นี่พี่ฮอลิเดย์เหรอโอ้โหพี่ไปเอาที่ไหนมาวะ
นู่น
เหรอโอ้โหพี่จะขายไหมมีคนซื้อเหรอ
เออเอาไปเลย
เอาไปเลยที่ไหนล่ะเผื่อได้สักขวดเนาะ
เออได้
อันนี้ ร้อยร้อยหนึ่งเนาะ
เออได้
เออเออโอเคเนาะ
ได้ก็อธิบายได้
อ่าได้ได้พี่ไม่ต้องพูดเนี่ยเอาร้อยหนึ่งเนาะโอเคโอเคโลเท่าไหร่
หนึ่งร้อยสวยไหม
โลละร้อยเขาโลสามสี่ร้อยผลร้อยหนึ่งบ่ไหวยังไงเนี่ย
เออ บานน่ะเหรอ
โอ
ดอกจุ่มนี่สองร้อยห้าดอกจุ่มสองร้อยห้าสิบ
้ย สองร้อยห้าสิบอยู่ใส่
บ่ถึง
ดอกใหญ่ๆเนี่ยโลแปดร้อยผลล่างแล้ว
หูเลี้ยงเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน แดนตะวัด
ป๊าดสามโลอยู่ป่ะนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเทียบมือข่อยแซวสะอยู่ถ้าให้เท่าไดเขาก็เอาดอกลุงน้องอะให้ไปโหลดสามร้อยหนึ่งเงินเดือนหลายหมื่น
แดน
ถ้าถามเขา
เหมือน
พุ่นน่ะโอ้ยเราไปเอามาใส่วะ
ยายยายยายป้อมคุยกับใครไม่รู้เรื่องไอ้ผัว
ข้างบนนั่น
เขาเกลียดดิบ่
อันนี้มั้งยายป้อมก็เลยบอกว่า
พี่น้อง
แล้วแต่กรรมที่เขาทำเถอะก็เลยถามว่าคิดนี่มีกรรมด้วยเหรอเขาหัวเราะทั้งออฟฟิศเลยอ่ะ
นะพี่น้อง บ่กล้า บ่กล้าเปิดเบิ้งพุ่นน่ะพี่น้อง
ขนาดอาตียังถามอ่ะก็เลยถามว่า
พุ่นน่ะเซลซ่าเลยพี่น้อง
ไอ้คิดนี่มีกรรมด้วยเหรอไม่ใช่ว่าแค่สองห้าบาทก็จบ
เสียตัวหนึ่งห่อเจ้าว่า
โลละร้อยเลยขายให้เพื่อนนะ
แล้วเหรอ
เออให้ไปโลด
โลละร้อย
เงินเดือนหนึ่งหลายหมื่นแค่โลละร้อยซื้อลูกน้องบ่กล้าซื้อบ่
โลละหนึ่งร้อย
เขาหัวเราะทั้งออฟฟิศทำไมเป็น
อย่าเทแห้งเด้อสาวอย่าเทแห้งเด้อมันแตกเด้อ
เออ
หมุนอุ้ยปุ้ยนะเออพี่น้องเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง
หมา
<laughs> หลายคักพี่น้องหมาว่าเป็นเห็ดเด้พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะคาบเลนสู้คาบเลนพุ่นน่ะบักน้อยๆนะกับนางอยู่ทางพุ่นกับสีกเนื้อหมาเออสีกเนื้อหมูแป้งหมาเนี่ยนะคากันน่ะเออพี่น้อง
สนใจเฮ็ดบาท
เขาไม่เอามันบานเกิน
เขาไม่เอาเบือนเกิน
ลวกกินน้ำพริก
โอ้ยไอ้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 คือจังสันว้ายโอ้ยพี่น้องข่อยบานเกินจะเอาบอเนี่ยเอาคือปัดไม่แห้งแค่จะจะเอาบอ
จัก
เอาอยู่ไก่อีพออีแม่ไก่นี่โอ้ยแล่นกลับบ้านเลยเนี่ย
เขาเว่าอยู่หุ่นไม่ได้
แน่นอนเลย